มากินข้าวยำกัน ข้าวแหนม บีบน้ำเปรี้ยวๆหน่อย ชอบเปรี้ยวก็ใส่เลย รสจัดก็จะมีพริกสดด้วย เผ็ดตัดเลี่ยน มะนาวฉ่ำๆเปรี้ยวๆ บีบใส่แหนม แต่ผมไม่ชอบขยำนะครับชอบกินแบบ อะไรกินแล้วก็แล้วแต่จะขยำก็ได้แต่ผมไม่ชอบขยำ ตัด ตัดใส่ปาก แล้วก็แหนมตาม พริกสักหน่อย กระเทียมสักนิด ถั่วฝักยาว
ที่คอยเปิดยิมตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อให้เด็กคนหนึ่งได้ซ้อมกระโดด เด็กสาวที่จินตนาการถึงชัยชนะของเธอ
ถั่วพู
แชมป์ที่ไกล
มะเขือ
ที่ไหนสักแห่ง มีโค้ชและเพื่อนร่วมทีมคอยกระซิบให้กำลังใจ ว่าคุณทำได้
อร่อย
การเดินทางของคุณ